สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็น general ทั่วไปของคุณในเดือนกันยายนนะคะ วันนี้ก็มากับ รูปแบบการวางไพ่แบบใหม่ๆบ้างนะ จะได้ไม่ดูแบบน่าเบื่อเนาะ โอเคค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนนี้มีสิ่งสำคัญเกิดขึ้นอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะเกี่ยวข้องกับการเงิน ซึ่งเป็น ผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีนะคะ ยินดีด้วย โอเค เริ่มต้นมาเลยนะคะ เดือนนี้ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นคิงถือเหรียญนะคะ เป็นแบบ อาจจะ มีความสุขแหละนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือว่าการสร้างทรัพย์ คือการที่แบบได้เงินนะคะ ความภูมิฐานหรือว่า ความสำเร็จทางการเงินมันมั่นคงขึ้น มันเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ manage จัดการอะไรได้มากขึ้น เนาะ ส่วนปัญหานะคะ ปัญหาของคุณมันจะมีในเรื่องของ toxic ความลับ หรือความรักที่เป็นความลับด้วยเช่นกันนะคะ ปัญหาหรือว่าไม่ได้ดั่งใจกับบางเรื่องนะคะ เพื่อนฝูงผิดใจกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องนะคะ โอเค รู้สึกว่าเดือนนี้เราจะมีความแบบสุขุมมากขึ้นนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความสุขุม มีความแบบ เสถียรมากขึ้น นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีเมตตา มีบารมีนะคะ มีคนอยากมาขอความช่วยเหลืออย่างนี้นะ ต่อมาเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ต้องบอกเลยว่าจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็มีเซนส์รู้ดีอยู่แล้ว หรือจะมีคนแบบ เอาเงินมาให้แบบลับๆนะคะ เป็นแบบดวงนารีอุปถัมภ์หรือมีคนมา support นะคะหรือเรื่องของเงินเนี่ยน่าจะมาจากในเรื่องของจินตนาการ นะคะ ถ้าเป็นงานเสริมงานอะไรอย่างเงี้ย จินตนาการสามารถที่จะทำให้แบบดึงดูดการเงินมาได้ดีนะคะ หรือความคิดต่างๆนานาเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้แบบ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ หรือว่าใช้ wisdom ของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้หนึ่งสิ่งเลยที่ควรต้องระวังนะคะ ระวังการผิดใจกันกับเพื่อน นะคะ ตรงนี้สหชาขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นการต่อรองการแบบตกลงอะไรบางอย่าง นัดหมายไม่มาตามนัด หรือว่ามีเรื่องที่ขัดใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับ ติดต่อกันหรือตกลงกันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าการเดินทางมันไม่ได้ดั่งใจติดติดขัดขัดเลยรวมไปถึงมีปัญหาที่แบบว่า ทะเลาะกันนะคะ มีแบบประเด็นกันก็ได้นะกับเพื่อนหรืออะไรต่างๆที่คุณกำลังจะมีการเจรจาเกิดขึ้นนี่แหละต้องระวังนะคะ ต่อมา ในเรื่องของ พันธุนะคะญาติพี่น้องหรือ อะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็รู้สึกว่ามีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีรวมไปถึงสิ่งที่ เราอยู่สถานที่ที่เราอยู่ก็มีเจ้าที่นะคะที่เมตตา ด้วยเช่นกันนะคะขอพรพระพรหมนะคะถ้าเป็นที่ทำงานเดือนนี้จะดีมากๆต่อมา บริวารนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคุณน่าจะมีการ จัดการนะคะอะไรที่มันชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาหรือว่าเกี่ยวข้องกับบุตรหรือเด็กอะไรต่างๆนานานะคะแต่สิ่งใหม่ๆที่คุณจะทำหรือว่าคุณจะตัดสินใจบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะก็ถือว่ามันปลอดภัยดังนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนาะอาจจะมีบางอย่างที่คุณกำลังแบบจะตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะต่อมาในเรื่องของ อลิเหรอ สิ่งที่มันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งนะคะในเดือนนี้ ถามว่ามีไหมไม่มีถ้ามีก็ต้องระวังแบบ ความคิดเห็นหรือว่าการจัดการปัญหาที่ไม่ลงรอยกันนะคะการจัดการปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่ลงรอยกันโดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะ ถ้าเป็นความรักนะคะความรักต้องระวังเลยมีคนมาแอบชอบคุณไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้วก็ตามหรือรวมไปถึงคุณไปแอบชอบใครและต้องระวังในเรื่องของความรักที่เป็นความรักหรือว่ารักสามเศร้าเลยนะคะนี่ตรงๆเลยอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าปัญหาได้หรือว่าเขาเรียกอะไรนะทับซ้อนได้นะคะ แต่ว่าคุณจะรู้ความจริงนะคะถ้าใครทำอะไรลับหลังคุณอะไรเงี้ยเพราะคุณก็ต้องการคำตอบคุณหาคำตอบกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะรวมไปถึงความรักน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะหมอโบว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นคนรักนะคะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้คุณก็ได้นะคะเป็นของขวัญหรือเป็นสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่บอกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมาเซอร์ไพรส์เรานะคะ ต่อมา อันนี้มันเหมือนของวันอะไรเนี่ย ในเรื่องของสุขภาพนะคะต้องระวังในเรื่องของแบบ การพักผ่อนนะคะแล้วก็การทำสมาธิเนี่ยจะดีกว่ามากๆนะคะถ้าคุณอยากที่จะ เข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณเพราะเกี่ยวข้องกับ spiritual ก็มีเหมือนกันนะคะระวังกรดไหลย้อนความดันนะคะแต่หมอบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะเป็นความคิดที่บางทีอ่ะเราใช้ความคิดเยอะก็ได้ เนาะในเรื่องของสุขภาพนะคะต่อมาในเรื่องของ การเรียนนะคะการเรียนหรือว่าในเรื่องของ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะขยันเสมอต้นเสมอปลายนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับน้องๆนักศึกษานะคะต้องอยู่ในรูทีนที่แบบเป็นประจำอยู่แล้วเงี้ยก็จะไม่ได้มีปัญหาก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้นะคะจากความขยันหมั่นเพียร นะคะสำหรับทางไกลต่างประเทศนะคะเหมือนคุณรอสัญญาณบางอย่างอยู่ นะคะเหมือนคุณรอสัญญาณบางอย่างอยู่ ถ้าแบบว่า เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศน่าจะรอข่าวดีนะคะถามว่าได้เดินทางไหมยังนะคะน่าจะรอข่าวดีก่อนนะ ต่อมา อาชีพนะคะอาชีพการงานของคุณหรือภารกิจของคุณในเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าที่การงานของคุณนะคะจะทำให้คุณร่ำรวยรุ่งเรืองได้ในเดือนนี้แล้วก็เป็นอิสระนะคะทุกอย่างจัดการได้พลังงานดาวศุกร์ขึ้นมายิ่งใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งสวยๆงามๆความรักความปิติยินดีหรือว่าเรื่องราวของแบบ ของผู้หญิงผู้หญิงก็ได้นะคะ ถือว่าแบบมันตอบโจทย์อะ happy มากๆเลยนะคะหรือในเดือนนี้ คุณ happy เกี่ยวกับการงานนะคะบรรลุเป้าหมายเพราะว่ามันมีความสำเร็จอยู่ในนั้นเกิดขึ้นมันเป็นแบบใช้ชีวิตที่ enjoy ได้นะคะ เลิศมากในเรื่องของการงาน แล้วก็ทำให้คุณมีแบบรายได้นะคะต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันสามารถนำเงินเข้ามาให้เราได้ทำให้เราเป็นอิสระ ได้พอสมควรนะคะในเดือนนี้เนาะ ต่อมา โชคลาภนะคะถ้าเป็นโชคลาภนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะบอกไว้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะหรือว่าแม้แต่ความสำเร็จความรุ่งเรืองของคุณคุณจะได้รับการนำทางที่ดีนะคะมีครูบาอาจารย์นำทางหรือว่ารวมไปถึง ได้พบได้เจอกับไกเดียนนะคะครูรู้ของคุณอย่างเงี้ยก็ได้มีคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเข้ามาในชีวิตหรือได้พบที่ปรึกษาที่ดีได้ นะคะ ถือว่าก็เป็นโชคนะคะแต่ถ้าเป็นโชคแบบมัน happy อ่ะถ้าเป็นในสิ่งที่แบบว่า เรื่องราวที่มันไม่ดีมีไหมอันตรายไหมไม่มีค่ะเพราะมันเป็น9ถ้วยงั้นต้องบอกเลยว่ามันอาจจะหมดวิบากกรรมเรื่องที่ไม่ดีนะคะทุกอย่างมันเป็นพลังบวกของคุณใช้ชีวิตแบบ enjoy เลยนะคะมาดูว่าสิ่งอื่นมีอะไรบ้างหลายคนหลายท่านอาจจะลงหลักปักฐานในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าการสะสมเงินสร้างทรัพย์สร้างที่อยู่ที่อาศัย นี่เกี่ยวกับแบบคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยสร้างทรัพย์หรือว่าสร้างบ้าน เหรอสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อที่อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้คู่สร้างคู่สม คู่สร้างคู่สมเกิดขึ้น ใครที่โสดนะคะยินดีด้วยนะ ไม่ว่าจะโสดนานหรือเพิ่งโสด ยังไงยังไงไพ่อยากจะบอกคุณในเดือนนี้ว่า คุณจะพบกับคู่สร้างคู่สมหรือดีไม่ดีนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มั่นใจอะไรอ่ะ บอกไว้เลยว่ายังไงคุณจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณแน่นอน เพราะเป็น The Lover มาประกบอยู่ข้างๆแล้วเห็นไหม ส่วนคนที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือว่าตกลงปรงใจอยู่ด้วยก็เป็นคู่สร้างคู่สมของคุณแล้วนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญ แล้วก็เกิดความสมหวังขึ้นกับสิ่งที่คุณปรารถนาเห็นไหม บางคนอาจจะแบบ happy มากๆ เพราะว่าคุณแบบได้ตื่นรู้ทางด้าน spiritual เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณก็สามารถจัดการกับโลกภายในของคุณได้ เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ของโลกภายนอกอ่ะ มันมาจากโลกภายใน นะคะ ดังนั้นมันขึ้นมาเลยนะคะ ในเรื่องของการทำสมาธิ wisdom องค์ความรู้ปัญญาญาณนะคะ มหาปัญญาอะไรอย่างเงี้ย หลายคนหลายท่านกำลังแบบเข้าไปศึกษาศาสตร์ที่สูงขึ้นนะคะ หรือว่าการศึกษาอะไรที่ระดับที่สูงขึ้นนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะ แล้วก็พระพิฆเนศก็บอกว่าเดือนนี้จงแบบใช้ชีวิตแบบ enjoy ด้วยนะคะ แบบ คุณจะมีเซอร์ไพรส์ข่าวดีในเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าคุณ happy อ่ะ มี Angel Number ของคุณนะ มี 999 ขึ้นมาค่ะ เลิศมาก 999 มีอะไรอีก เดี๋ยวนะ 1 2มี 999 ค่ะ แล้วก็ 333 ดีมากๆ 333 คือ support นะคะ ไอเดีย creative 999 เป็นเลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เนาะ ทีนี้เลขมงคลมีไหม เลขมงคลของคุณจะมีเลข2นะคะ มีเลข2 มีเลข4มีเลข2กับเลข4นะคะ สีมงคล สีมงคลของคุณเดือนนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ออกโทนสีเหลืองเหลือง วันที่มงคลนะคะ จะมีวันพุธแล้วก็วันจันทร์ในเดือนนี้ วันพุธกับวันจันทร์นะคะ เรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ได้มีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณกำลังแบบ ได้รับเมสเสจจากครูบาอาจารย์ของคุณในเดือนนี้ด้วยเช่นกัน เพราะเป็น 999 ขึ้นมาเลย เราขอดูหน่อยซิว่า ไอ้เจ็ดดาบมาบอกอะไร <laughs> ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันถูกลิขิตไว้แล้วค่ะ สิ่งใดก็ตามนะคะ คุณจะได้รู้ความจริง ไม่ต้องกลัว นะ จง manifest หรือว่าสนใจในเรื่องราวที่ดีของตัวเองก็พอ สำหรับคนที่เกิดวัน เดี๋ยวนะ วันอาทิตย์โทษทีนะคะ มีอะไรเสริมอีกเปล่าหมอโบ คนที่โสดนะคะ จะมีคนมาแอบชอบคุณนะ แต่คุณก็จะรู้ว่าเป็นใคร หรือว่าในทางที่กลับกันนะคุณไปแอบชอบใครแล้วคุณอกหักมาหรือเปล่า เนาะส่วนคนที่มีคู่ ก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถึงขั้นลงหลักปักฐานกันได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็มั่นคงขึ้นแหละ อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่ดีจากคู่ของเรา เนาะ ส่วนความสัมพันธ์ที่เราตามหาคำตอบเราก็จะได้คำตอบนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนะคะ สามารถทักหาแอดมินได้หรือว่าคุณจะชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยนะ มีโปรโมชั่นที่ดีงามชื่อว่าโปรคนปลดของจักรวาล แล้วก็สามารถเข้าถึงได้แบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งเลยนะคะ ปลดล็อกการดูดวง ลงมือทำนะคะ แล้วก็เรียนรู้แบบตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ love love ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นส่วนในเรื่องของการอธิบายคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ 16 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของปีสำหรับใครนะคะที่สนใจ นะคะ หรือว่าตามหาคอร์สเรียนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ all in one คลาสนี้จะเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ เรียนมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังดูดวงไม่ได้เลย หรือ ก็ พอศึกษามาบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ หรือรวมไปถึง เอ๊ะ ที่จริงแล้วเนี่ย มันยากหรือเปล่านะคะ อยากจะปลดล็อก รวมไปถึงให้อยากจะต่อยอดสายจิตวิญญาณ กฎของแรงดึงดูด หรือต่างๆ นานาอย่างเงี้ย นี่คือเหมาะนะคะ ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะ หมอโบสอนจากประสบการณ์จริงนะคะ จากการทำ YouTube 7 ปีนะคะ แล้วก็แฟนเพจ YouTube 2 ช่อง แล้วก็มีแฟนเพจนะคะ ก็ถ่ายทอดให้พวกคุณเต็มๆ แบบสอนสดนะคะ สอนสดๆ แต่ละรุ่น แล้วก็อัปเดตข้อมูลตลอด สอนสดไม่มีกั๊กนะคะ ราคาแบบ งดงามมากเลยต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่านะคะ เป็นราคาที่ส่งท้ายแล้วรุ่นที่ 16 1บวก6คือ 7 เป็น Lucky Number ส่งท้ายปี 2567 นะคะ ถ้าไม่ทันรุ่นนี้ก็รอปีหน้านะคะ ซึ่งรับจำนวนจำกัดนะ เราจะเรียนกันเดือนตุลาคม ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องเพื่อความสะดวกของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีห้องแรกจะเรียนวันที่ 4 5 6 ห้องที่ 2 25 26 27 นะคะ จะเป็น 2 ห้องให้คุณได้แบบไปเช็คตารางของคุณมาได้ โอเคนะคะ คอร์สนี้นะคะ เราจะเรียนกัน 30 ชั่วโมง 4 วัน 30 ชั่วโมงนะคะ ขอคนที่แบบต้องการที่จะเข้าถึง ขอคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็คนที่รักในศาสตร์นี้จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน เรียนได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศนะคะอันเนี้ยผู้ชายมีทุกรุ่นนะคะ หรือบางคนไม่อยากจะไปเป็นอาชีพก็อยากจะเรียนเพื่อแบบว่า ต่อยอดหรือว่าเรียนเพื่อเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ มีทุกรุ่น สำหรับใครที่แบบว่าลงคอร์สนี้นะคะ Exclusive อยู่ในนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรียนสาย Spiritual นะคะ จักระหรือว่า keyword ของ ไพ่ keyword ของดวงดาวอะไรต่างๆ นานารวมถึงองค์เทพ Angel Number การปลดล็อกหรือว่าการ Healing ต่างๆ นานานะคะ ไม่มีคิด บวกค่าคอร์สเพิ่มทุกอย่าง Exclusive อยู่ในนี้ และที่สำคัญวันสุดท้ายคือวัน Follow up นะคะ เป็นวันที่ 4 เราก็จะสอนการทำออนไลน์ทำยังไง ลงมือทำจริงๆเลยทำยังไง คุณสามารถนะคะที่จะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนตั้งแต่วันที่ 2 ที่ 3 เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะ เรียนแบบดูดวงเป็นไปเลยนะคะ ในห้องนะคะในคลาสเรียนนี้จะรายละเอียดเยอะมาก ดังนั้นคนที่ทักหาแอดมินรบกวนอ่านรายละเอียดแบบเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดจะแน่นมากๆนะ เพราะว่าเราเรียนกันหลายวันสำหรับคนที่ลงคอร์สนี้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเราสอนสดเราก็ยังอัดคลิปไว้นะคะ ให้คุณไปทบทวนด้วย แล้ว พิเศษนะคะ โปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาลสามารถแบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ปีส่งท้ายนะคะ ปีส่งท้าย ส่วนเนื้อหานะคะ หมอบอก็บอกแค่แบบย่อยๆแล้วกัน ก็จะมีแบบว่าดูดวง general ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมี Celtic Cross 10 ใบ มีอ่านไพ่เล่าเรื่อง อ่านไพ่ pick a card pick a card pick a deck random อ่านไพ่5ใบ 3 ใบ 1 ใบนะคะ หรือว่าตอบ yes no positive negative อะไรอย่างนี้ รวมไปถึง angel number ที่คิดค้นขึ้นเองนะคะ รวมไปถึงการหาคำตอบนับวันนับเดือนนับปี หาตัวเลขมงคล หาทิศ หาสัญลักษณ์ขององค์เทพนะคะ หรือต่างๆนานาประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นการแบบ อัปเดตข้อมูลจะเยอะมากๆ ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะสมัครปุ๊บนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างครบภายในวันแรกเลย 1นะคะ ได้สร้อยหินมงคล อันนี้เป็นของขวัญรุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้ลาพิสลาชูลี่นะคะ ปรับจักระที่ 3 แล้วก็อุดรอยรั่วของการเงิน ได้ไพ่1สำรับ แล้วก็ได้เอกสารรวมไปถึงขาตั้งมือถือเพื่อลงมือทำไปเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าปลดศักยภาพของตัวเองนะคะ ตามหาตัวเองเจอแน่นอน เพราะลงมือทำกันทุกคนนะคะ มีพื้นที่ให้คุณฝึกฝนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้คุณสร้างตัวตนนะคะ มีแบบสามารถแบบว่ามีแบบ ไปเทรนได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการแบบว่า แบ่งพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝน หรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มีกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอให้ได้เจอคนที่แบบตั้งใจจริงๆ แล้วก็มีใจรักนะคะ ในเรื่องของศาสตร์ไพ่แล้วก็ศาสตร์แบบว่าการปลุกตัวเองเพื่อการปลุกตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไปปลุกคนอื่นเพื่อการตื่นรู้ช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานา หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ ทักมานะ เลิฟๆค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ